รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี เทศบาลตำบลบางพูน จัดโครงการส่งเสริมความรู้และทักษะการป้องกันการจมน้ำ ภายใต้หลักสูตรการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด ปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ณ สนามว่ายน้ำ สนามกีฬาตูปะเตมี ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี วันที่ 25 มีนาคม 2567 เมื่อเวลา 09.00 น.นายอำนวยนาคบุรินทร์นายกเทศมนตรีตำบลบางพูน ได้มอบหมายให้นายณัฐพลมงคล รองนายกเทศมนตรีตำบลบางพูน ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการ การเสริมความรู้และทักษะการป้องกันการจมน้ำ ภายใต้หลักสูตรการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด ปีงบประมาณพ.ศ. 2567 โดยมี ประธานอนุกรรมการบริหาร สนามกีฬากองทัพอากาศตุปะเตมี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเปรมประชากร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพูน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางพูน คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลบางพูน คณะครูผู้ฝึกสอนตลอดจนนักเรียนเข้าร่วมพิธีกันอย่างคึกคัก ด้านนางชนธิดา กุศลศิลปะวุฒิ ปลัดเทศบาลตำบลบางพูน กล่าวเสริมว่า โครงการเสริมความรู้และทักษะการป้องกันการจมน้ำ ภายใต้หลักสูตรการเพื่อเอาชีวิตรอด ปีงบประมาณ 2567 ขอขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเปิดโครงการฝึกอบรมในการนี้ ด้วยการพลัดตกน้ำเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่ง ของเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง 10-15 ปี การที่ผู้ปกครองผู้ดูแลเด็กและเด็กไม่มีความรู้ ในการกู้ชีวิตการปฐมพยาบาลผิดวิธีจากสถานการณ์เด็กตกน้ำ จมน้ำของเด็กไทยในประเทศไทย เทศบาลตำบลบางพูนจึงดำเนินการจัดโครงการ เสริมความรู้และทักษะการป้องกัน ภายใต้หลักสูตรการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด ปีงบประมาณพ.ศ. 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อลดการเสียชีวิตของการจมน้ำของเด็กและเยาวชน ที่มีอายุระหว่าง 10-15 ปี 2. เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ มีความรู้เรื่องการป้องกันการจมน้ำ 3. เพื่อให้เด็กและเยาวชน อายุระหว่าง 10-15 ปี มีทักษะในการช่วยเหลือ ตนเองสามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำและสามารถช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากการจมน้ำได้อย่างถูกต้อง และ 4. เพื่อให้เด็กและเยาวชนอายุระหว่าง 10-15 ปี ในพื้นที่มีความรู้ และทักษะในการปฏิบัติการช่วยเหลือ ฟื้นคืนชีพ CPR เพื่อให้ควบคุม ความรู้และทักษะจำเป็นในการช่วยเหลือตนเอง สามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ และทักษะการช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากการจมน้ำโครงการดังกล่าวจึงได้จัดขึ้น มีทั้งการอบรมเชิงปฏิบัติ ให้เด็กและเยาวชนอายุระหว่าง 10-15 ปี โดยฝึกปฏิบัติการช่วยเหลือตนเอง จากการตกน้ำจมน้ำ ฝึกการลอยตัวเพื่อเอาชีวิตรอด จากการจมน้ำและฝึกช่วยเหลือคนอื่น ด้วยหลักสูตรตะโกน โยนยื่นโดยกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นจำนวน2รุ่นรุ่นละ50คน รวมทั้งสิ้น100คน รุ่นที่1โรงเรียนวัดบางพูน ระหว่างวันที่25ถึงวันที่29มีนาคม2567รุ่นที่2โรงเรียนวัดเปรมประชากร ระหว่างวันที่1เมษายนถึงวันที่5เมษายน2567นี้ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายณัฐพลมงคล รองนายกเทศมนตรีตำบลบางพูน กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า กับผมมีความยินดี ที่ได้มาเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการ เสริมความรู้ทักษะการป้องกันการจมน้ำ ภายใต้หลักสูตรการช่วยเหลือ การว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ในวันนี้ การเสียชีวิตของเด็กไทยจากการพลัดตกน้ำเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง 10-15 ปี การที่ผู้ปกครองผู้ดูแลเด็ก เด็กไม่มีความรู้ในการกู้ชีพการปฐมพยาบาลผิดวิธี จากข้อมูลดังกล่าว ทางเทศบาลตำบลบางพูน ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้จัดโครงการ เสริมความรู้และทักษะการป้องกันการจมน้ำ ภายใต้หลักสูตรการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดปีงบประมาณพ.ศ. 2567 โดยมีการฝึกให้นักเรียนและเยาวชน ที่ว่ายน้ำไม่เป็นให้ใช้ความสามารถว่ายน้ำเพื่อเอาตัวรอดจากการเสียชีวิต เมื่อประสบเหตุทางน้ำตลอดจนรู้จักวิธีช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยทางน้ำอย่างถูกต้องตามหลักสูตรสากล จึงให้เกิดความปลอดภัยทั้งผู้ประสบภัยและผู้ที่ให้การช่วยเหลือเพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะ และความรู้ ว่ายน้ำเพื่อช่วยเหลือตนเองในเบื้องต้นเพื่อป้องกันเสียชีวิต และการ พัฒนาไปสู่การว่ายน้ำสุดท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลบางพูน ที่สนับสนุนงบประมาณ และขอขอบพระคุณประธานอนุกรรมการการบริหาร สนามกีฬากองทัพอากาศตุปะเตมี ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการฝึกอบรมในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการดำเนินการโครงการ เสริมความรู้และทักษะป้องกันการจมน้ำภายใต้หลักสูตรการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด ปีงบประมาณพ.ศ. 2567 และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ให้การส่งเสริมและสนับสนุนโครงการนี้ขึ้น ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป สหรัฐแก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี